สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะ พยัญชนะไทย 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก ต่อไปนะคะ สระไทยตัวแรก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอื้อ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา สระแอ เด็กๆพูดตามสิคะ สระแอ กอแอแก ขอแอแข คอแอแค งอแอแง จอแอแจ ฉอแอแฉ ชอแอแช ซอแอแซ ดอแอแด ตอแอแต ถอแอแถ ทอแอแท นอแอแน บอแอแบ ปอแอแป ผอแอแผ ฝอแอแฝ พอแอแพ ฟอแอแฟ มอแอแม ยอแอแย รอแอแร ลอแอแล วอแอแว สอแอแส หอแอแห อแอแอ ฮอแอแฮ สระอู ขออูขู คออูคู จออูจู ฉออูฉู งออูงู ชออูชู ซออูซู นออูนู ดออูดู ตออูตู ถออูถู ทออูทู นออูนู บออูบู ปออูปู พออูพู ฟออูฟู มออูมู ยออูยู รออูรู ลออูลู วออูวู สออูสู หออูหู ออูอู ฮออูฮู สระโอ กอโอโก ขอโอโข คอโอโค งอโอโง จอโอโจ ฉอโอโฉ ชอโอโช ซอโอโซ ดอโอโด ตอโอโต ถอโอโถ ทอโอโท นอโอโน บอโอโบ ปอโอโป ผอโอโผ ฝอโอโฝ พอโอโพ ฟอโอโฟ มอโอโม ยอโอโย รอโอโร ลอโอโล วอโอโว สอโอโส หอโอโห อโอโอ ฮอโอโฮ สระอิ สระอิ ออิอิ ปออิปิ วออิวิ ลออิลิ อีกรอบนะคะ ออิอิ ปออิปิ วออิวิ ลออิลิ ซออิสิ มออิมิ ทออิทิ ลออิลิ อีกหนึ่งรอบนะคะ ซออิสิ มออิมิ ทออิทิ ลออิลิ บออิบิ ดออาดา บิดา มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ปออิปิ กะ ปิ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา กออะกะ ทออิทิ กะทิ อีกหนึ่งรอบนะคะ บออิบิ ดออาดา บิดา มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ปออิปิ กะ ปิ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา กออะกะ ทออิทิ กะ ทิ สระอุ สระอุ กอรออะกระ ชออุชุ กระชุ พออาพา ยออุยุ พายุ วออาวอวาว ไม้เอกว่าว จออุจุ ลออาลา ว่าวจุลา ลอลิง สระอุ กอไก่ ลออุกอลุก ชอช้าง สระอุ กอไก่ ชออุกอชุก จอจาน สระอุ กอไก่ จออุกอจุก ดอเด็ก สระอุ กอไก่ ดออุกอดุก ทอทหาร สระอุ กอไก่ ทออุกอทุก สอเสือ สระอุ กอไก่ สออุกอสุก ชอช้าง สระอุ มอม้า ชออุมอชุม มอม้า สระอุ มอม้า มออุมอมุม ดอเด็ก สระอุ มอม้า ดออุมอดุม สอเสือ สระอุ มอม้า สออุมอสุม 20 ม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี